สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซลมินคนดีคนเดิมนะครับผมนะเห็นมาจอดแบบนี้ก็คือรถเข้าใหม่นะครับผมนะมีรถเข้าใหม่ยังไงก็ต้องมีมินคนนี้เสมอเพราะว่ามินบ้าเหอะนะครับผมนะนี่คันนี้นะบอกเลยว่าสีเทาดำคันนี้หล่อๆแล้วได้โฉมเป็นโฉมหน้าหมูป่าด้วยนะอ่าก่อนที่จะชมรายละเอียด คลิปนี้กันนะ ผมฝากทุกท่านนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Thor Auto ด้วยนะครับผมนะอ่าเพราะว่าเราคัดสรรแต่รถดีๆรถสวยๆรถยนต์คัดเกรดคัดเกรด เอ มาให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะอ่ะอย่าให้เป็นการเสียเวลากันเลยเรามาชมคันนี้เลยกับ Toyota REVO สองจุดสี่ ตัวมิดคันนี้ได้เป็นตัวกลางนะพี่พี่เห็นจอดูอย่างนี้ผมบอกเลยว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ชงยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมนะและได้สีเทาดำบอกเลยว่าสีนี้นานๆมีทีนะนานๆมีทีนะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ด้านแรกมาหล่อๆแบบนี้จะพลาดได้ไงกับสไตล์หมูป่านะครับผมนะรู้ได้เลยว่าคันนี้ปียี่สิบแน่นอนนะเรามาที่ไฟหน้ากันเลย อาจจะเปื้อนนิดนึงนะพี่นะเดี๋ยวก่อนส่งมอบผมขัดให้ใหม่ใสๆเลยพี่คันนี้นะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวแล้วนี่พี่ดูไฟ daytime ตรงนี้คาดมาแบบนี้นะโคตรเท่โคตรหล่อเลยพี่นะตัดกับดูไฟเลี้ยวนะ นะเดี๋ยวนี้รถสมัยนี้เขาออกแบบไฟเลี้ยวกันแบบนี้นะ sport design สุดๆเลยพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นแบบเหลี่ยมนะถ้าคนสังเกตดีๆคันนี้โปรเจคเตอร์แบบเหลี่ยมนะส่องสว่างได้เพิ่มมากขึ้น นี่ จะให้เสียชื่อเขาได้ไงล่ะหน้าหมูป่าก็ต้องมีเขี้ยวหมูป่ามาให้แบบนี้แล้วเป็นสีแบบสีดำแบบ piano black ด้วยนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกจากโรงงานแบบ แอล อี ดี นะพี่โอ้โหได้คันนี้ไปนะแล้วพี่ดูด้านหน้า ดูช่องระบายอากาศด้านหน้า สีดำดูดูแบบนี้นะรักกับคิ้วสีเทาดำโคตรเท่เลยคันนี้นะผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปผมบอกคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะอ่ามาในชมในส่วนของ ล้อด้านซ้ายกันบ้าง ล้อแม็กเปลี่ยนไปจากตัว โฉมเดิมนะครับผมนะจะเป็นล้อแม็ก สีดำนะครับผมนะเป็นออกแบบเหมือนลูกโม่นะ ออกแบบเหมือนลูกโม่แบบนี้นะอ่าแล้วก็ได้เป็นปัดหน้าเงามาให้แบบนี้นะรักกระยางกู๊ดเยียนะพี่ สวยจริงนะแล้วเป็นล้อขอบสิบแปดด้วยพี่ดูซุ้มล้อด้านในนะอาจจะเปื้อนนิดนึงนะพี่นะเพราะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ชงยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผมนะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมต้องบอกอย่างนี้นะพี่ นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ บันได นะบันไดซ้ายขวานะผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวเลยนะครับผมนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ มาชมในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างกระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะอ่าใสๆ หรูๆแบบนี้เลยพี่นะแล้วมาที่เปิดประตู นี่เปิดประตูนะครับผมนะจะเป็นแบบว่าสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะแล้วก็นี่พี่สังเกตกระจกไหมกระจกแท้ Toyota นะแล้วมีระบบ auto alarm ด้วยนะอ่าการขโมย นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านในกัน ด้านในนะครับผมนะเห็นไหมว่าจะเป็นคุมโทนด้วยกับสีดำ และเป็นเบาะผ้าทั้งหน้าและหลังเลยนะพี่รถใหม่ๆแบบนี้นะดูนะขนาดเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพ พี่ดูนะไม่เปิดไม่เปื้อนจนเกินควรนะครับผมนะอันนี้เป็นร่องรอยของการใช้งานปกติทั่วไปเฉยๆนะครับ นะเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนเลยนะโครงสร้างนะพี่ดูเม็ดอาร์คนะพี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูขออนุญาตนะพี่นะนี่ เห็นไหมเม็ดอาร์คจากโรงงานนะลูบไปนะไม่มีสะดุดมือนะพี่นะจะไม่คมนะก็คือเม็ดอาร์คจากโรงงานนะแต่ถ้าเป็นรถที่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมนะลูบไปเพื่อเพื่อ ได้มีแผลกันบ้างนะพี่นะเพราะจะคมกว่าเดิมนะแล้วมาชมในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวในล็อกของฐานประตูนะครับผมนะตัวนี้เห็นไหมว่ายังอยู่ในของโรงงานเลยนะยังไม่มีขยับเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปไหนเลยนะแสดงว่ารถคันนี้เดิมบางทั้งคันนะและตัวตัวประตูนะน็อตตรงประตูนะพี่ ไม่เคยโดนประแจ นี่เดิมทั้งบนและล่างแบบนี้ นะแสดงว่าคันนี้เกรด A นะแล้วพี่ดูผมให้ดูนี่ belt แล้วผมให้ดู belt belt นี่บอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบ belt ปี สองพันยี่สิบ แบบนี้พี่ แสดงว่ารถคันนี้ตรงรุ่นนะไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลยนะพี่ นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหลังฝั่งซ้ายกันบ้างห้องโดยสารซ้ายกันบ้างนะพี่ พี่เห็นไหมดูเบาะนะไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวเลยนะ นะครับผมนะแล้วก็โครงสร้าง โอ้โหไม่เคยแกะด้วยเป็นไง แจมๆเลยแจมๆเลยดูเม็ดอาร์คแจมๆแบบนี้เลยนะสวยๆแล้วนะเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวมาแบบนี้นะพี่นะ อ่าเดี๋ยวค่อยเก็บนะ แล้วพี่มาดูนะ ของเดิมโรงงานทั้งนั้นนะพี่ไม่ว่าจะเป็นตัวเนี้ย นะถ้ากดไปมันจะรู้สึกว่ามันนิ่มนะถ้ามันนิ่มแสดงว่ามันเป็นของโรงงานนะพี่เอาเล็บจิกดูนะวิธีสังเกตรถง่ายๆเลยนะ นี่คือจากโรงงานทั้งนั้นเลยนะพี่นะไม่มี มาเคมอู่สีด้านนอกเลยนะดูเม็ดอาร์คตรงประตูนี้ยังอยู่ครบเลยพี่ดู สวยนะคันนี้ผมบอกแล้วเลยโครงสร้างเดิมบางทั้งคันเลยนะ นี่คือรถเข้าใหม่นะพี่ผมยังไม่ได้ชงยังไม่ได้ปรับสภาพนะพี่ผมต้องบอกพวกพี่ๆแบบนี้ก่อนนะ แล้วดูด้านหลัง คาริบอย นะพี่มาดูคาริบอย ไม่อยากได้ถอดออกอยากได้เดี๋ยวจัดให้นะพี่ดูนะคาริบอยยังนี่ลอก แบบนี้เลยพี่นะนี่คือยังไม่ได้ชงนะพี่ มีคาริบอยให้นะแล้วพี่มาดูนี่ ด้านล่างกันต่อพี่ดูซุ้มล้อนะเปื้อนนะ เปื้อนนะ แต่พี่สังเกตไหมว่าตรงนี้ ไม่กัง อย่างนี้ยังเป็นสีตัวรถของตัวรถอยู่เลยนะครับพี่แสดงว่าผ่านการใช้งานหนักมาน้อยมากๆนะแสดงว่าวิ่งบนถนนทั่วไปรถคันนี้ นะครับผมนะเพราะคัสซีเห็นไหมไม่มีสนิมเลยนะพี่อย่าไปดูฝุ่นนะพี่ดูแค่หาแค่สนิมพอนะ นะสีดำสนิทแบบนี้เลยพี่ รถสวยเดิมบางทั้งคันคันนี้นะเดิมบางทั้งคันแล้วผม เปิด ด้านในคาริบอยให้ดูเปิดง่ายๆแบบนี้เลยพี่เป็นระบบโช้คด้วย เปิดขึ้นไปก็คาไว้ได้แบบนี้เลยโอ้โห liner ใหม่จัดเป็นไงรถที่มารถที่มีคาริบอยนะผมบอกได้เลยว่าความได้เปรียบนะก็คือตัวคาริดอคาริบอยนะครับผมนะสามารถ ช่วยบังแดดได้จะไม่มีรอยซีดนะ ดำเมี่ยงเลยคันนี้ใหม่ด้วยไม่มีรอยบรรทุกหนักเลยด้วย นะคันนี้นะ นี่แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมมีกล้องมองหลังมาให้ built-in จากโรงงานแสดงว่าคันนี้ได้หน้าจอ touch screen กันชนหลังจากโรงงานมีให้แบบนี้นะ โอ้โหสวยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอ้เป็นไง พี่ดูนะดูโครงสร้างด้านหลัง พี่ดูเม็ดอาร์คตรงนี้นะสองจุดตรงนี้เริ่มแรกนะอยู่ครบแล้วพี่เห็นน็อตไหมว่ามีสีแต้มจากโรงงานแบบนี้พี่ นี่สีแต้มจากโรงงานอ่าแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันบ้าง ฝั่งซ้ายนะพี่ เห็นไหมว่าเม็ดอาร์คนี่ เม็ดอาร์คสองจุด ตรงนี้สีแต้มจากโรงงาน อ่าแล้วก็ดูว่าใช้งานหนักไม่ใช้งานหนักพี่มาดูตรงนี้ เห็นไหมว่าไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยนะพี่ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนตรงนี้นะถ้ารถที่บรรทุกหนักนะลากไปลากมานะยังไงก็ต้องตกลงตรงนี้ ยังไงก็ต้องมีรอยบุบรอยบุบรอยยุบ แต่คันนี้บอกเลยว่าไม่มีไม่มีเลยพี่ นะเดิมด้วย เดิมด้วยเดิมจริงเดิมจังเลย นะ ใช้งานง่ายนะพี่คันนี้นี่เห็นไหมปิดแค่นี้ก็จบแล้ว นะสามารถเก็บของได้บังแดดบังฝนได้ นะมาชมในส่วนของโครงสร้างด้านขวากันบ้าง เข้าซุ้มล้อเลยพี่ดู นะเหมือนเดิมเลยเห็นไหม รู้รู้เลยว่ารถคันนี้ไม่ได้ไปลุยเลนลุยอะไรมาเลยนะพี่ใหม่ๆเลยนะข้างในนี้ใหม่ๆเลยนะพี่ได้ดูคัสซีไม่มีรอยสนิมเลยนะ อันนี้เป็นรอยฝุ่นนะครับผมนะเป็นรอยฝุ่นนะ แล้วคัสซียังดำล้วนเลยนะ นะเห็นพี่เห็นไหมตรงนี้ยังเปื้อนเปื้อนเปื้อนแต่พี่ดูด้านในนะดูรู้ว่ารถใช้งานหนักไม่ใช้งานหนักนะพี่ สวยจริงๆคันนี้ อ่าเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของฝั่งขวากันบ้าง นี่ตรงตรงกลางนะพี่ นี่เอาลงมาแบบนี้สามารถ พักแขนหรือวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ อ่าแล้วในส่วนของเบาะด้านหน้า มีที่เกี่ยวด้วยเห็นไหม อ่าแล้วก็มีที่เก็บสัมภาระนิดหน่อยตรงเบาะหลังทั้งสองฝั่งเลย นะครับผมนะแล้วผมดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้ให้นะว่าเดิมมาฝั่งนี้ โอ้โหน่าจะเดิมละแข็งอย่างนี้นะ นี่เป็นไง เดิมจริงด้วยในงานเม็ดอาร์คจากโรงงานนะลูบไปนี่แบบไม่มีขัดนะ เนียนๆสวยๆ เม็ดอาร์คจากโรงงานสวยอยู่แล้วนะนี่นะ อ่าแล้วขึ้นลงสะดวกด้วยด้านหลังสามารถ จับตรงนี้ขึ้นลงได้คนแก่คือคนแก่พาคนแก่พาคุณพ่อคุณแม่ไปไหนมาไหนสะดวกนะคันนี้นะพี่นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะพี่นะ นี่ได้กระจกไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะ อ่าเป็นท่านล็อกมีให้ปรับพับกระจกไฟฟ้าแล้วตัวนี้นะสามารถควบคุมกระจกนะตามที่เราถนัดได้เลยทั้งซ้ายและขวานะพี่ นะแล้วก็ เบาะ มีปรับสูงต่ำให้ได้ นะแล้วก็เอนหลังหรือว่าหลังตรงได้หมดเลยนะครับผมนะมาชมในส่วนของตัวพวงมาลัยคันนี้นะครับผมนะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ทั้งซ้ายและขวานะอ่าคันนี้เลขไมล์ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นโลนะพี่หนึ่งแสนแปดหมื่นโลเท่านั้นนะครับผมนะนี่ ให้ดูกันเลย นี่นะหนึ่งแสนแปดหมื่นโล และได้หน้าจอ touch screen มีกล้องมองหลังมาให้นะครับผมนะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ แล้วก็ระบบ Eco Mode Power Mode มีให้นะครับผมนะแอร์อนาล็อก ปรับความเย็นตามใจชอบเลยนะพี่มีที่พักคงพักแขนให้นี่นี่ นี่ยังไงถุง พลาสติกนะจากโรงงานยังอยู่ ดูแลรถดีมากๆนะคันนี้นะผมบอกได้เลยนะแต่ผมพา นี่มาดูนี่ก่อนเลยเม็ดอาร์ค โอ้โหเหมือนเดิมเลยเนี่ยนี่นะดูรู้เลยออกยากมากนะ นี่พี่ดูเม็ดอาร์ค เรียงแถวแบบนี้เลยพี่สวยๆเลยนะอันนี้นะ อ่า แล้วก็ มาดูน็อตตรงประตูกันบ้างนะว่าเคยตั้งศูนย์ใหม่ไหม ศูนย์เดิมนะพี่นี่เห็นไหมว่าไม่มีร่องรอยการย้ายเลยนะทั้งสองฝั่งถ้าถ้าตั้งศูนย์ใหม่ขยบมาทางนี้ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นรอยเก่าอยู่นะอันนี้ไม่มีรอยเลยนะพี่ แล้วพี่ดูน็อตนะไม่เคยขยับ น็อตไม่เคยขยับโครงสร้างดีมากนะนี่ นะอ่าเดี๋ยวเรา ไปดูในฝั่งของตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ไปดูในฝั่งของตัวเครื่องยนต์บ้างผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะว่าเสียงเครื่องจะเนียนๆขนาดไหนนะ อ่า มาดูนะพี่ นี่คือสตาร์ทรถนะโหเป็นไงดูไฟ daytime หล่อปะล่ะโอ้โห เป็นไงนี่รถกระบะนะจ๊ะแต่ดูไฟ daytime โคตรเท่นะพี่นะแล้วตัวนี้นะพี่นะสามารถความสูงของเรา นะความสูงของเราได้เลย มันมีสองช่องนะครับผมนะถ้าเกิดเราเป็นคะแนนรถ เราก็วางไว้นี้ได้เลยนะเปิดได้สูงกว่าเดิม นะแล้วพี่ดูฟังเสียงเครื่องนะเสียงเครื่องเนียนๆนิ่งๆแบบนี้นะพี่ไม่มีฮือห้าฮือห้าเลยนะครับผมนะอ่าแล้วพี่มาดูฝั่งนี้ พี่มาดูฝั่งนี้นะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยเห็นไหม แห้งๆสนิทนะ แห้งๆสนิทนะพี่นะนี่ดูไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะ อ่าแล้วพี่ดูตรงนี้ต่อ ดูนะดูฝาโปรงนะ น็อตไม่เคยขยับนะน็อตไม่เคยขยับนะพี่ นะเดิมๆไม่มีรอยดุ้งนะลูบไปเนี่ยโอ้โหครบเลยนะนี่ระบบนี่ฝั่ง R L ตรงนี้ อยู่ครบนะรู้ได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนนะ ไม่เคยโดนหน้าไม่เคยโดนหลังข้างๆก็ไม่เคยโดนเดิมบานทั้งคันเลยนี่คันนี้นี่ จริงด้วยนี่น็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีขยับ เห็นไหม น็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีขยับ เครื่องดีโครงสร้างดี โอ้โหอย่างนี้บอกเลยว่าออกไปใช้งานได้ยาวพี่ คันนี้ นะใครสนใจนะ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว Mid ปี สองพันยี่สิบ พี่เอาราคานี้ไปเลยพี่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทนะพี่ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ตลอดอายุสัญญาอ่านะครับผมนะมาซื้อรถกับมิ้นทั้งทีนะพี่ เอาของแถมไปเลยพี่เลือกได้เลยนะ พรม diamond cut หก ดี นะ หรือจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะ พี่ไม่ต้องขอเดี๋ยวมิ้นจัดให้ นะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆดูเผื่อคันไหนสนใจ พี่ๆได้ไม่พลาดในการรับชมนะครับสวัสดีครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ